สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
ขอเชิญร่วมทำบุญจัดตั้งกองทุนบุญ สร้างพิพิธภัณฑ์บารมีหลวงปู่ทิม ตำนานกำเนิดพระผงพรายกุมารที่จังหวัดระยอง โดยร่วมบุญบูชาพระขุนแผน ผงพรายกุมารปี สิบ ถึงปี สิบแปด หลวงปู่ทิม บูชาองค์ละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท แล้วแต่ความสวยงาม หรือร่วมบุญบูชาวัตถุมงคลอื่นๆที่มีของกรุจาเมง ลูกชายบุญธรรมหลวงปู่ทิม สนใจร่วมทำบุญ ติดต่อได้ที่สุรินทร์เดชอุดม อาจารย์นวะ ลูกชายจาเมง โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า เจ็ด หก สี่ แปด เก้า สาม บก.ใหญ่สยามชน โทร ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง สาม สี่ แปด อาจารย์ทัศน์พระสมุทร โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก หก หก
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
เทศบาลตำบลบางปู จัดโครงการถวายเทียนจำนำพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วิหารสุทธิธรรมรังสี วัดอโศการาม ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ เทศบาลตำบลบางปู โดยกองการศึกษา จัดโครงการถวายเทียนจำนำพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายธีรพลชุนเจริญ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางปู เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร นายเมธัสแปลกพงศิริ นายเอกลักษณ์ศรีชมพันธ์ รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางปู นางสิริพรยงสงวนชัย ภริยานายกเทศมนตรี ที่ปรึกษากลุ่มพัฒนาสตรีตำบลบางปู ดรสมเจตทองเทศ ปลัดเทศบาลตำบลบางปู นสประภารัตน์แจ้งสุทธิมน ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ อดีตที่ปรึกษาภาคประชาชน ผู้อำนวยการฝ่ายกองต่างๆ พนักงาน ข้าราชการเทศบาลตำบลบางปู ตลอดจนคณะครู นักเรียน โรงเรียนในสังกัดเทศบาลตำบลบางปู ร่วมถวายเทียนจำนำพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสืบทอดประเพณีอันดีงามทางพุทธศาสนา ซึ่งการถวายเทียนจำนำพรรษาได้กระทำขึ้นก่อนเทศกาลเข้าพรรษาแด่พระภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนาทุกปี คือก่อนวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด หรือเดือนแปดที่สอง ในกรณีที่มีอธิกมาส พุทธศาสนิกชนก็จะพากันขวนขวาย ให้มีการถวายเทียนจำนำพรรษาแก่วัดในท้องถิ่นของตน เพื่อให้พระสงฆ์จุดบูชาพระรัตนตรัยเป็นเวลาสามเดือน การถวายเทียนพรรษานี้มีความเชื่อว่าจะนำมาซึ่งอานิสงส์และความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ถวาย
ภาพแรกนะครับ ขอมองกล้องตรงๆนะครับ ยิ้มครับหนึ่งสอง อีกภาพนะครับ
ยินดีต้อนรับขออนุโมทนาทุกท่าน
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีมัชฌปมาทมัชฌปมาท
ปฏิปัง สังฆสา
บริษัทเอเชียเคเบิลจะ
หนึ่งสอง
นักเรียนนำประเทศครู นำโดยท่าน
วันนี้ก็มีห้างร้านโรงงานอุตสาหกรรมญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้มีศรัทธาได้มาร่วมกันถวายเทียนพรรษาแล้วก็นำไปสู่ปัจจัยไทยทานพร้อมด้วยปัจจัยผ้าป่ามาทอดเพื่อหาเงินสมทบทุนในการสร้างโซลาร์เซลล์เพื่อติด ไฟฟ้าให้กับทางวัดเพิ่มเติมเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ค่าไฟฟ้าวัดสูงขึ้นทางวัดก็เลยประสงค์ที่จะมีการติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็ได้บอกบุญไปตามโรงงานร้านค้าอุตสาหกรรมแล้วญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็มาร่วมกันในการทอดพระป่าและถวายเทียนพรรษาแล้วก็ขออนุโมทนาขอบคุณญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านทั้งโรงงานก็ดีห้างร้านบริษัทก็ดีเอกชนก็ดีหน่วยราชการโรงเรียน พร้อมด้วยญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้มีศรัทธา ร่วมออกโรงทานแจกอาหารเครื่องดื่มแก่ผู้มาร่วมงานอาตมาภาพในนามของวัดเยี่ยมประดิษฐ์ก็ขออนุโมทนาขอบคุณขออวยพรขอบคุณญาติโยมสาธุชนทั้งหลายขอให้มีแต่ความสุขความเจริญขอให้เจริญอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจง
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบ งานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC ที วี Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน